จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พวกเราจุติ CHANNEL คลิปนี้เราจะพาไปที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ อำเภอทุ่งสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี คนแถวนั้นน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี สถานที่นั้นก็คือปั๊มร้างแถวอำเภอทุ่งสงนั่นเอง เราจะหยิบยกเรื่องราวของคนที่กำลังเดินทางมาสุราษฎร์และแวะปั๊มน้ำมันเพื่อเข้าห้องน้ำ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความสยองของเรื่องราวทั้งหมด ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ วันนั้นเวลาประมาณหกโมงครึ่งของเย็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ที่โรงแรมซากุระหาดใหญ่ ทีมงานของเราเก็บข้าวของออกจากโรงแรม หลังจากที่ได้มาบรรยายให้ความรู้ เกี่ยวกับสินค้าของบริษัทให้สมาชิกฟัง แสงแดดที่เคยสาดส่องบริเวณหน้าโรงแรมเมื่อตอนเที่ยงหายไปเกือบหมดแล้ว อากาศจึงเย็นสบาย หลังจากนี้เรามีโปรแกรมจะไปกินข้าวเย็นกันที่ร้านกันเอง ซึ่งเป็นร้านอาหารประจำที่อยู่ในตัวเมือง ตอนแรกทางทีมงานก็ชวนน้องๆที่สาขาหาดใหญ่ให้ไปกินข้าวด้วยกัน แต่ทุกคนติดภารกิจจึงขอตัว พวกเราจึงได้แค่ไปส่งที่สาขาและช่วยขนส่งสินค้าที่เหลือจากการขายไปเก็บให้เรียบร้อย หลังจากล่ำลากันพอเป็นพิธี เราก็ไปกินข้าวตามแผนที่วางไว้ ซึ่งหลังจากกินข้าวเสร็จ พวกเราจะต้องเดินทางไปอีกประมาณ สามร้อย กิโล เพื่อไปที่พักสุราษฎร์ วันรุ่งขึ้นจะได้เดินทางกลับกรุงเทพโดยไม่เหนื่อย บรรยากาศและรสชาติอาหารที่ร้านกันเองยังทำให้เราประทับใจ โดยเฉพาะน้องเกียร์เจ้าหน้าที่ธุรการสาว น้องใหม่ที่เพิ่งเดินทางมาจากหาดใหญ่กับเราเป็นครั้งแรก ก็ยังอดเอ่ยปากชมว่าอร่อยไม่ได้ พวกเราใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงก็จัดการกับอาหารที่อยู่บนโต๊ะจนเกลี้ยง ตอนนั้นเวลาประมาณสองทุ่มแล้ว เราต้องรีบเดินทางไปที่สุราษฎร์ เพราะโรงแรมนิพาที่เราจะไปพักบอกว่าเราต้องเข้าไปเช็คอินก่อนสี่ทุ่ม ช้าได้ไม่เกินห้าทุ่ม พี่ที่นั่งรถมาด้วยเลยพูดขึ้นมาว่า นี่กูจะไปนอนนะ ไม่ได้ไปเช็คอินขึ้นเครื่องไปต่างประเทศ ทำไมต้องกำหนดเวลากันด้วย ด้วยความที่เป็นโชเฟอร์มืออาชีพของพี่เอ คนขับรถมากประสบการณ์ของบริษัท เราใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆก็เดินทางมาเกือบถึงอำเภอทุ่งสง นั่นหมายความว่าเราออกจากอำเภอหาดใหญ่มาแล้วกว่าร้อยกิโล สองข้างทางที่เรานั่งรถผ่านมานั้นไม่ค่อยมีแสงสว่างมากนัก จะมีแต่ก็เฉพาะแยกใหญ่ๆ หรือในตัวอำเภอที่ผ่านมาเท่านั้น หลายครั้งที่ผมแอบชำเลืองมองที่หน้าปัดตรงหน้าคนขับรถ ซึ่งเห็นเข็มไมล์บอกความเร็วไปหยุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันทำให้ผมอดเป็นกังวลกับความเร็วขนาดนี้ไม่ได้ จนหลายครั้งผมต้องนั่งลุ้นและช่วยพี่เอเหยียบเบรกอยู่บ่อยๆ รถของเรามุ่งหน้ามาด้วยความเร็วเพื่อแข่งกับเวลา เสียงเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ครางกระหึ่มดังแหวกอากาศมาในยามค่ำคืน นานๆ ถึงจะมีรถขับสวนมาสักครั้ง หรือได้เจอเพื่อนที่มุ่งหน้าไปในเส้นทางเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีแต่รถบรรทุก แต่ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แม้จะหวาดเสียวไปบ้างก็ตาม ผมเองซึ่งนั่งอยู่ด้านหน้าคู่กับคนขับจะสังเกตป้ายบอกทางและหลักกิโลอยู่เสมอ รถตู้โตโยต้าของบริษัทออกจากเขตเมืองพัทลุงทิ้งห่างออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้าเขตนครศรีธรรมราชรถวิ่งผ่านอำเภอจุฬาภรณ์ได้ไม่นานผมก็สังเกตเห็นป้ายบอกระยะทางอีกประมาณสามสิบกิโลเมตรจะถึงทุ่งสงเสียงพี่ดาหนึ่งในทีมงานของเราก็พูดเสียงดังมาจากที่นั่งหลังรถว่าพี่เอแวะปั๊มด้วยนะคะน้ำเสียงฟังดูแล้วเหมือนขอร้องแนวบังคับนิดๆอย่าว่าแต่พี่ดาเลยผมและทุกๆคนในรถก็อยากจะเข้าห้องน้ำเช่นเดียวกันเพราะตั้งแต่ออกจากหาดใหญ่มาเรายังไม่ได้แวะพักที่ไหนเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าปั๊มน้ำมันจะมีให้เรามากนักหลังจากสิ้นเสียงของบิดาเราต้องขับรถมาอีกนับสิบกิโลถึงได้เห็นป้ายปั๊มน้ำมันอยู่ลิบๆโชเฟอร์ตบไฟเลี้ยวซ้ายทันทีเมื่อรถแล่นเข้าใกล้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมสังเกตเห็นป้ายไฟของปั๊มน้ำมันนั้นเป็นโลโก้ของปั๊มปตท.แต่ข้างล่างถัดจากโลโก้ปั๊มลงไปไม่มีป้ายอื่นๆอยู่เลยซึ่งโดยปกติแล้วจะต้องมีป้ายเซเว่นอีเลฟเว่นร้านกาแฟอเมซอนหรือป้ายเคาน์เตอร์เซอร์วิสแต่ที่นี่กลับไม่มีเลย โดยไม่ทันที่จะมีใครพูดอะไรรถตู้โตโยต้าหลังคาสูงสีขาวที่บรรทุกคณะทำงานมาทั้งหมดหกชีวิตก็เลี้ยวเข้าไปในปั๊มปตท.เป็นที่เรียบร้อยแน่นอนที่นี่คือปั๊มปตท.แบบเก่าที่ยังไม่ได้ปรับปรุงใหม่ไม่มีเซเว่นไม่มีร้านกาแฟไม่มีร้านอาหารและไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมีก็แต่แสงไฟที่ไม่ค่อยสว่างนักผมเห็นเด็กปั๊มนั่งอยู่ข้างๆหัวใจสองคนสายตาได้จ้องมองมาที่พวกเราทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในที่ที่ไม่ควรเข้า ตรงทางเข้าปั๊มน้ำมันและบริเวณรอบๆมีหญ้าขึ้นรกแต่ก็ยังเดินได้สะดวกด้านหลังเป็นห้องน้ำและโรงจอดรถซึ่งดูแล้วเหมือนมันเคยทำหน้าที่เป็นอู่ซ่อมรถมาก่อนภายในมีรถบรรทุกน้ำมันเก่าๆจอดอยู่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่ของมันมานานเท่าไหร่แล้วด้านหลังถัดออกไปเป็นป่ายางสูงลิ่วทึบทะมึนทาบกับขอบฟ้าที่มืดสนิทไม่แพ้กันดูแล้วเสมือนปราการที่กั้นเอาไว้กับอีกโลกหนึ่งไหนล่ะห้องน้ำนั่นคือสิ่งแรกที่พี่เอพูดออกมาผมมองไปที่แสงไฟสลัวด้านหลังปั๊มจึงชี้มือบอกแทนคำพูดรถของเราจึงค่อยๆเคลื่อนไปรถก็ไปอยู่ที่หน้าห้องน้ำและเป็นรถจากข้างนอกเพียงคันเดียวที่อยู่ที่นั่นดูจากสภาพของห้องน้ำแล้วยังไม่มีใครกล้าเปิดประตูลงจากรถเสียงพี่เอจึงดังมาว่าจะเข้ากันหรือเปล่าเหมือนจะเป็นการยั้งเสียงและไม่อยากเสียเวลากับที่นี่มากนักเข้าสิปวดฉี่จนทนไม่ไหวแล้วพี่ดาหนึ่งในสมาชิกพูดออกมาพร้อมกับลุกขึ้นเพื่อจะลงจากรถทุกๆคนจึงลงจากรถกันหมดเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำเพราะเราไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนถึงจะเจอปั๊มน้ำมันอีก ทันทีที่ผมก้าวเท้าลงจากรถผมรู้สึกเย็นขึ้นมาอย่างประหลาดทั้งที่ใบไม้บริเวณรอบๆไม่กระดิกไม่มีลมพัดมาสักนิดหรืออาจจะเป็นเพราะฝนที่เพิ่งซาเม็ดไปก็เป็นได้เพราะยังเห็นมีน้ำนองอยู่ที่หน้าห้องน้ำและบนท้องฟ้าก็ยังมีแสงแลบแป๊บๆซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าเราจะเจอพายุฝนหรือเปล่า ห้องน้ำสมๆที่อยู่เบื้องหน้าของคณะเดินทางในตอนนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเหมือนห้องน้ำทั่วๆไปคือของผู้ชายอยู่ด้านซ้ายและของผู้หญิงอยู่ด้านขวาภายในถูกแบ่งออกเป็นห้องน้ำเล็กๆอีกส่วนละสองห้องด้านหน้ามีอ่างล้างมือรวมสำหรับทุกคนประมาณสามอ่างแต่ดูสภาพแล้วน่าจะไม่พร้อมให้เราใช้งานมากนักถ้ามองเข้าไปจากด้านหน้าจะเห็นห้องน้ำห้องแรกของผู้ชายอยู่ตรงกับทางเข้าพอดีผมไม่รู้ห้องน้ำผู้หญิงสภาพเป็นอย่างไรแต่ห้องน้ำผู้ชายประตูเปิดอ้าอยู่มองเห็นโถส้วมแบบนั่งยองๆและอ่างน้ำที่ก่อด้วยอิฐทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูงประมาณฟุตครึ่งอยู่ทางขวามือบนขอบอ่างมีขันน้ำพลาสติกสีเขียวเก่าๆวางอยู่ ดูจากสภาพแล้วมันไม่น่าเชิญชวนให้เข้าไปใช้บริการมากนัก ด้านหลังห้องน้ำเป็นที่สำหรับปัสสาวะของผู้ชายซึ่งแน่นอนว่าผู้ชายอย่างพวกเราก็ใช้บริการตลอดเพราะสะดวกกว่านั่นเองถ้าปวดท้องหนักจริงๆจึงจะเข้าห้องน้ำ บริเวณรอบๆมีหญ้าขึ้นรกเรียกว่าที่ไหนมีพื้นดินที่นั่นก็มีหญ้าวัชพืชขึ้นเต็มไปหมดเหมือนไม่มีคนดูแลมานานแม้จะเป็นเค้าลางของต้นไม้ดอกไม้ประดับที่เคยปลูกอยู่บ้างแต่ก็โทรมจนแทบสังเกตไม่ได้จริงๆด้านขวามือมีถังเก็บน้ำขนาดใหญ่สูงประมาณสิบเมตรตั้งทะมึนเหมือนป้อมปราการที่คอยสกัดกั้นคนที่ล่วงล้ำเข้ามา บนถังเก็บน้ำมีคราบตะไคร่น้ำขึ้นจับเขียวเต็มไปหมดมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูนักโดยเฉพาะในช่วงเวลาเช่นนี้ ขณะที่ผมยังยืนอยู่นิ่งกับที่ด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยสู้ดีนักพี่ดากับน้องเกียร์สองสาวของคณะเดินทางก็รีบเดินเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกับเสียงบ่นพึมพำตามภาษาของผู้หญิงถึงสภาพอันย่ำแย่ของมัน โดยฝ่ายชายมีผมพี่หยกและพี่แชมป์สองผู้จัดการของบริษัทเดินไปที่โถส้วมปัสสาวะบริเวณด้านหลังส่วนพี่เอยังยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ข้างรถถึงแม้สภาพห้องน้ำจะดูย่ำแย่แต่ก็ยังถือว่าใช้การได้แม้จะไม่สะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนปั๊มปตทที่ได้มาตรฐานทั่วไป แม้จะมีกลิ่นอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ถึงกับเหม็นมากด้านหลังที่ผมและพี่ๆทั้งสองคนทำธุระส่วนตัวอยู่นั้นเป็นสวนยางพาราหนาทึบสูงชะลูดบริเวณพื้นดินมีหญ้าขึ้นรกเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน ถ้าไม่เห็นต้นยางที่ปลูกเรียงเป็นแถวแล้วสภาพมันก็คือป่าทึบดีๆนี่เองดูจากสภาพแล้วเหมือนไม่มีใครมากรีดน้ำยางจากต้นมานาน กะลาที่เคยใช้รองน้ำยางที่ผูกติดกับต้นยางหลายใบหล่นหายมีบางส่วนที่ยังติดห้อยตองแต่งอยู่แต่ก็คงใช้การอะไรไม่ได้หลังห้องน้ำกับสวนยางอยู่ติดกันไม่มีรั้วกั้นห่างกันเพียงสองสามก้าวขณะที่พวกเรากำลังทำธุระกันอยู่นั้นจู่ๆก็มีลมพัดมาจากสวนยางวูบหนึ่งเสียงใบไม้ของต้นยางที่ถูกพัดดัง ขึ้นมาทันทีท่ามกลางความเงียบพร้อมกับกลิ่นสาบสางอันอับทึบที่โชยมาเป็นกลิ่นของอะไรผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันพวกเราเลยรีบทำธุระให้เสร็จและเดินออกมาที่หน้าห้องน้ำทันทีซึ่งก็สวนกับพี่เอที่เดินเข้าไปปัสสาวะด้านหลัง สองสาวก็ยังทำธุระไม่เสร็จและยังได้ยินเสียงสนทนาในห้องน้ำแว่วดังมาเป็นระยะระยะ พี่หยกผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการขายเอ่ยขึ้นมาเหมือนจะชวนคุยเพื่อรอคนขับรถและสองสาวทำธุระให้เสร็จ เรายืนคุยกันอยู่ที่ข้างรถเพราะว่ารถถูกล็อกประตูไว้ทำให้ยังขึ้นรถไม่ได้ซึ่งมีพี่แชมป์ยืนมองสำรวจสถานที่อยู่ใกล้ๆเอหนังเรื่องอะไรแล้วนะที่ไอ้เปิ้ลกับไอ้หอยเล่นน่ะสภาพห้องน้ำแบบนี้เลย พี่หยกพยายามทบทวนบทความจำโกยเถอะเกพี่ผมเพิ่งนึกออก เออเออเออใช่ใช่ใช่ที่มันเข้าไปในห้องน้ำกันสภาพแบบนี้แหละพี่หยกย้ำมาอีกที พี่หยกพูดไม่ทันขาดคำพี่ดากับน้องเกียร์ผู้หญิงเพียงสองคนของทีมงานก็เดินออกมาจากห้องน้ำโดยมีน้องเกียร์เดินจ้ำนำมาข้างหน้าเนื่องจากเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วโดยเฉพาะสภาพแวดล้อมแบบนี้ยิ่งทำให้คิดไปต่างๆนานาพร้อมกับพี่เอสารถีแห่งเมืองโอ่งก็เดินออกมาจากด้านหลังของห้องน้ำเช่นกันสรุปว่าทุกคนทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยตำแหน่งที่ผมยืนคุยกับพี่หยกนั้นอยู่ตรงหน้าห้องน้ำผู้ชายพอดีห่างกันประมาณห้าเมตรเห็นจะได้ผมมองไปที่พี่เอที่กำลังเดินมาที่รถพร้อมกับมือที่กำลังล้วงกุญแจรถเพื่อกดรีโมทเปิดประตู แต่ทันใดนั้นเองสิ่งที่ผมเห็นด้านหลังพี่เอในห้องน้ำชายที่เปิดประตูกว้างอยู่ มันทำให้ผมเย็นวาบไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าอนูขนทุกเส้นในร่างกายชูชันไปหมดผมยืนนิ่งเหงื่อเริ่มซึมออกมาทั้งๆที่ผมรู้สึกหนาวสั่นเหมือนจะเป็นไข้สิ่งที่ผมเห็นคือผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเปื้อนโคลนผมหยักโศกยาวสีดำสนิทห้อยลงมาปิดใบหน้าด้านข้างทั้งหมดนั่งอยู่บนขอบของอ่างน้ำหันด้านข้างมาทางประตูห้องน้ำหัวตั้งตรงหันหน้าไปที่ผนังด้านซ้ายของห้องน้ำมือสีขาวซีดห้อยอยู่ที่ข้างลำตัวเท้าทั้งสองข้างตั้งชันกับพื้นห้องน้ำทั้งตัวของเธอเปียกโชกผมเห็นแม้กระทั่งน้ำที่หยดลงมาจากปลายเส้นผมของร่างนั้นภาพที่เห็น ทำให้ผมยืนนิ่งเหมือนถูกสาปให้เป็นหินเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะถูกตรึงให้อยู่ในสภาพแบบนั้นนานนับปี ในใจเต้นระทึกและอยากจะร้องตะโกนออกมาดังๆแต่ในลำคอแห้งผากปากเหมือนถูกยึดไว้กับกาวตาช้างไม่สามารถเปล่งอะไรออกมาได้แม้แต่เสียงอุทานร่างนั้นค่อยๆขยับและเริ่มหันหน้ามาทางผมช้าๆช้าๆผมไม่อยากเห็นภาพนั้นแต่ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่จะหลับตาก่อนที่ผมจะทันเห็นใบหน้าของร่างนั้นอย่างชัดเจนทันทีสติของผมก็กลับมาอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงพี่แชมป์เรียกให้ขึ้นรถผมหันหลังกลับรีบก้าวขึ้นรถทันทีมือซ้ายที่สั่นระริกรีบเอื้อมไปปิดประตูขนแขนยังลุกตั้งอยู่ไม่หายมือขวายังเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและสั่นไม่แพ้มือซ้ายกุมพระที่ห้อยคอที่แกะจากไม้พยางงิ้วดำไว้แน่น คิดว่าจะไม่กลับมัวทำอะไรอยู่พี่แชมป์ที่นั่งอยู่ด้านหลังผมถามมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่จริงจังนักผมไม่ได้ตอบอะไรออกไปเพราะในใจตอนนี้มันสับสนกระเจิดกระเจิงไปหมดแต่พี่แชมป์ก็ไม่ได้ซักไซ้อะไรต่อ พี่หยกยังพูดพึมพำถึงสภาพของปั๊มว่าไม่น่าจะมีคนแวะเข้ามาเติมน้ำมันเพราะตลอดเวลาที่อยู่ในปั๊มน้ำมันก็ไม่มีใครเข้ามาเติมน้ำมันเลยส่วนสองสาวที่นั่งอยู่เบาะหลังถัดไปอีกทีดูจะไม่รู้เรื่องและไม่สนใจอะไรด้วย คงจะมีแต่พี่เอคนขับรถที่นั่งอยู่ข้างๆผมเท่านั้นที่พอจะสังเกตเห็นอาการผิดปกติของผมจึงยิ้มออกมาโดยที่ไม่หันหน้ามามองผมพร้อมกับมือที่หักพวงมาลัยเพื่อที่จะเลี้ยวรถออกจากปั๊มแห่งนี้เสียงของยางรถที่บดกับพื้นถนนลูกรังภายในปั๊มยังดังแว่วเข้ามาในรถฟังดูแล้วเหมือนกับเสียงครวญครางของอะไรบางอย่างจนทำให้ผมต้องหลับตานิ่ง รถของเราค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากปั๊มและเข้าสู่ถนนใหญ่โดยทิ้งสถานที่แห่งนั้นไว้เบื้องหลังและไกลห่างออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ถึงสิบนาทีหลังจากนั้นผมก็เห็นปั๊มปตทที่ใหม่และน่าใช้บริการอยู่ข้างหน้าโซเฟอร์ของเราเลี้ยวรถเข้าไปทันทีเพื่อเติมน้ำมันเสียงน้องเกียร์ธุรการสาวที่อายุน้อยที่สุดของคณะพูดออกมาแบบเซ็งๆว่าโห รู้งี้แวะปั๊มนี้ดีกว่า ช่วงนี้อาการของผมเริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้วจึงบอกกลับไปว่าทนอีกสิบนาทีก็ได้ฉี่อย่างสบายใจแล้วซึ่งพวกเรามักพูดเล่นกันบ่อยๆโดยไม่ได้ถือสาหาความอะไรนัก ก็ไม่อยากหวังน้ำบ่อหน้าพี่ดาพูดออกมาโดยใช้สำนวนเปรียบเปรยตามบุคลิกของคนที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย ระหว่างที่รถพักเติมพลังงาน เพื่อได้ใช้เดินทางกันต่อ ซึ่งเหลือระยะทางอีกเกือบสองร้อยกิโลกว่าจะถึงสุราษฎร์และเข้าที่พักโรงแรมนิภา ผมก็ยังอดเป็นกังวลเรื่องเวลาไม่ได้กลัวว่าถ้าไปถึงช้าและจะต้องหาที่พักใหม่ ระหว่างรอรถเติมน้ำมันผมจึงเข้าไปในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่อยู่ในปั๊มน้ำมันพร้อมกับคนอื่นๆโดยมีพี่เอตามมาสมทบทีหลังจากเติมน้ำมันเสร็จ พี่เอกับพี่แชมป์เลือกกาแฟที่อยู่หน้าตู้เครื่องดื่มส่วนพี่หยกเดินดูสินค้าบริเวณหน้าเคาน์เตอร์จ่ายเงินสองสาวของทีมงานอยู่ที่ชั้นของขนมขบเคี้ยวส่วนตัวผมยืนดูหนังสือที่อยู่ใกล้ประตูทางออกภายในร้านที่มีพื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่นักทำให้เรามองเห็นทุกคนและพูดกันได้ยินอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องตะโกน น้องๆเสียงพี่หยกเรียกพนักงานในร้านที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสองคนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจระบุว่าเป็นใครเพื่อที่จะสอบถามอะไรบางอย่าง ปั๊มน้ำมันใกล้ๆ ที่พี่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ทำไมเขาไม่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเหมือนที่นี่บ้างล่ะ พี่หยกสอบถามตามแนวคิดของนักการตลาดในขณะที่พนักงานในร้านกำลังคิดเงินให้กับวัยรุ่นชายสองคนที่เข้ามาซื้อบุหรี่ยังไม่ทันที่พนักงานของเซเว่นจะตอบอะไรผู้จัดการของเราก็เอ่ยต่อมาว่าพี่ไม่รู้ว่ามีปั๊มนี้ด้วยแวะไปเข้าห้องน้ำปั๊มนั้นมาสภาพแม่งโทรมมากๆสาวเซเว่นหันไปมองหน้ากันและอุทานออกมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดแนะ หลังจากที่ลูกค้าชายทั้งสองคนออกจากร้านไปพร้อมกับเสียงตื้อดึงของประตูเลื่อนอัตโนมัติที่เงียบลง หนึ่งในสองสาวถามมาเพื่อความมั่นใจอีกครั้งในภาษาปนสำเนียงใต้ว่าปั๊มที่อยู่หัวโค้งใช่เปล่าพี่ ใช่มีอยู่ปั๊มเดียวนั่นแหละพี่หยกตอบไปในทันที พี่จะเข้าไปได้ไง ปั๊มนั้นมันปิดร้างมาเป็นปีแล้ว ทันทีที่ประโยคนั้นจบลง ทีมงานทุกคนของเราที่อยู่ในร้านหันมามองที่คนพูดเป็นตาเดียว พร้อมกับเดินมารวมกันที่หน้าเคาน์เตอร์ ด้วยความประหลาดใจ แต่ในใจผมขณะนั้นเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างบ้างแล้ว นั่นก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นเอง
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องปั๊มร้าง ณ ทุ่งสง ปกติปั๊มบางปั๊มก็น่ากลัวแล้วก็สกปรกอยู่แล้ว แต่นี่เป็นปั๊มร้าง ความน่ากลัวและความสกปรกต้องมากแน่ๆ แต่ก็ยังสงสัยไม่หาย ว่าพวกเขาเข้ากันไปได้ยังไง อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนๆ จากช่องจุติ CHANNEL ของเราด้วยนะคะ